วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าว แตกตื่นควายเผือกสองแม่ลูกนะครับหลุดจากโรงฆ่าสัตว์โผล่กลางตลาด วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองห้าห้าแปด ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายจิรวัฒน์ชัยภูธรอายุ ยี่สิบสอง ปีพ่อค้าขายหมูภายในตลาดพิมายเมืองใหม่ หมู่ สิบสี่ ตำบลเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ว่าพบควายเผือกสองแม่ลูกเดินเข้ามาในบริเวณตลาดสดพิมายเมืองใหม่ เป็นควายเพศเมียทั้งสองตัวตัวแม่อายุประมาณห้าปี ลูกอายุถาม สามถึงสี่ เดือน มีโคลนติดอยู่ทั่วตามลำตัว สร้างความแตกตื่นให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดพิมาย เป็นอย่างมากก่อนที่นายจิรวัฒน์และพ่อค้าแม่ค้าในตลาด จะนำเอาเปลือกข้าวโพดและน้ำมาให้ควายเผือกสองแม่ลูกกิน แล้วนำเชือกมาผูกไว้ที่บริเวณจอดรถอยู่ในตลาด แต่ในเบื้องต้นจากการสอบถามชาวบ้านในละแวกที่อยู่ใกล้ตลาด ก็ยังไม่มีใครออกมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ นายจีรวัฒน์ชัยภูธรพ่อค้าขายหมูเล่าว่า ตนกำลังขับรถกระบะทุกเนื้อหมูมาจากโรงฆ่าสัตว์จะมาวางขายที่แผงในตลาด เป็นปกติทุกวันในช่วงเวลาตีสอง เมื่อเช้า มาถึงตลาดก็เห็นควายแม่ลูกเดินไปเดินมาอยู่ในตลาดไม่มีเจ้าของถามพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดสดว่าเป็นควายของใครก็ไม่มีใครรู้สันนิษฐานว่าอาจจะหลุดออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่อยู่ห่างออกไปห้าร้อยเมตรอย่างไรเจ้าที่ตำรวจสภ.พิมายจะได้ติดตามหาเจ้าของควายเผือกแม่ลูกเพื่อให้มารับควายต่อไป Maxnews รายงาน